เห็นธูปกลับก่อนเขาเลย แม่ตะโกนว่า เอ้า ทำไมธูปกลับวะ ทำไมธูปมันหมุน
หมุน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดีชาแนลทุกท่านนะครับ วันนี้แอดก็มีนัดกับคุณยายนะครับ เพราะว่าคุณยายฝันนะครับ งวดนี้คุณยายฝันว่าเขาให้มาวันที่ 25 นะครับ หรือเจ้าที่งวดที่แล้ว ปรากฏว่า 178 ที่คุณยายฝันนะครับ ได้จากเจ้าที่ตรงนี้นะครับ ปรากฏว่าไปออกออมสิน 3 ตัวตรงๆนะครับ แล้วงวดก่อนนู้นนะครับ ได้ 821 นะครับ แต่ปรากฏว่าออก 18 นะครับ เพื่อน FC นะฮะ วันนี้ก็ตามที่คุณยายฝันนะครับ คือบอกให้มาวันนี้นะครับ นี่คือมาตามความฝันนะครับ ก่อนหน้านั้นคุณยายฝันเห็นก็เรายังไม่เจอต้นไม้ต้นนี้นะครับ สุดท้ายก็มาเจอแล้วก็เป็นตามที่คุณยายฝันเป๊ะเลยนะครับ น่าเสียดายนะครับ งวดที่แล้ว เห็นตัวเลขนะครับ แอดก็ไม่กล้าลงนะครับเนาะ กลัวจะหาว่ามโนเอานะครับ แต่ปรากฏว่ามา 7 คน 8 คนนะครับ เห็นตัวเลขตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ เพื่อน FC ครับ วันนี้ก็นอกจากรอความฝันหลังจากวันนี้ก็ วันนี้ก็มีธูปมาจุดนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อน FC นะครับ เผื่อท่านใดจะลองเอาไปเสี่ยงรายวันหรืออะไรนะครับก่อนนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับ ต้องบอกว่าแอดยังไม่เคยเห็นใครฝันเหมือนคุณยายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฤาษีที่ลงมาบอกเรื่องราวบางอย่าง แล้วก็เจ้าที่ที่ต้นไทรเอย เจ้าที่หลายๆที่นะครับ แล้วก่อนหน้านั้น คุณยายก็แบบเหมือนแกมีเซนส์นะครับ แกจะเห็นอะไรที่คนอื่นไม่ค่อยเห็นนะครับ แกเล่าให้ฟังก็น่าทึ่งมากนะครับ หลายๆครั้งก็มันไม่สามารถลงคลิปเนาะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับตัวเลขนะครับ เดี๋ยวเราจะ
นี่เลข 5 นี่เลข 2 นี่ 5 วินะ ก็
เนี่ย เคยจะบ้า
จ้า
เอามือชุดนี้มือมันเคยเลย
เอาเลข 5 มันจะบ้าแค่เลย
58 ก็มือเคยเลย
2 3 2 2 3 2 มันเคยจะบ้า 2 52 เออ นี่เลข 2 นี่ 5 นี่เลข 2 เออ นี่ไม่เคย
ครับเพื่อน FC ครับ ก็ คุณยายไปดูที่ต้นไม้นะครับ บอกว่าเห็นเลข 52 นะครับ กับ 232 แต่ยังไงก็ต้องรอเลขฝันยืนยันอีกทีนะครับ แปลกนะครับเพื่อน FC ครับ ธูปหมุนสองครั้งนะครับ แอดก็ไม่เคยเห็นนะครับ พอไปถ่ายใกล้ๆนะครับ ธูปมีการขยับ ธูปที่จุดนะครับ มีการขยับ พอเมื่อกี้มีขยับไปมาทางทิศใต้นะครับ ตอนนี้แอดไปถ่ายขยับไปทิศตะวันออก แปลกมากนะครับ คุณแม่เห็นเหมือนกันไหมคุณแม่
เห็นอะไร
เห็นธูปขยับไหมคุณแม่
เห็นธูปกลับก่อนเขาเลย แม่ตะโกนว่า เอ้า ทำไมธูปกลับวะ ทำไมธูปมันหมุน
หมุน
พวกยายเขาว่า แม่บ้าบอ เลยพวกยายอยากมาดู อยากมาดูรอบที่สองก็ธูปหมุนอีก แม่อยู่แต่แม่จนแม่ตะโกนว่า ดู ดู มันเป็นอะไรแบบนี้ คนมัวแต่ไปดูต้นไม้หมดเนาะ แม่นั่งอยู่แต่แม่ แม่ว่า ดู ดู ทำไมธูปหมุน ธูปหมุน อ่ะงา นาย นายมาดู ช่วยดูแม่ แล้วพวกยายเขาวิ่งมา เขาวิ่งมารอบสอง เขาคิดว่าแม่บ้าเป็นอะไร และพวกยายเขามานั่งสังเกตดู ธูปก็หมุนอีก พวกยายก็ตกใจว่า โอ้ จริง พวกคุณยายว่า พวกยายว่าไม่เคยเห็น เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ อาถรรพ์มากเลยจ้ะ เมื่อก่อน
จะว่าลมแรงก็ไม่ใช่นะคุณแม่
เมื่อก่อนคนเขาเถียงกันนะ เขาว่า 537 แล้ว FC มาจะมาถ่ายเลยหมุนไปหา FC เลย 532 จ้า จ้า เลยวิ่งไปเหมือนหมุนให้พวกยายเห็นทุกคนน่ะ เหมือนหมุน เหมือนว่าพวกยายเขาเถียงอันนี้ เขาก็หมุนอีก หมุนอีก ทำไมอาถรรพ์แบบนี้วะ พากันแปลกใจมากเลย ไม่เคยเห็นเกิดมา
ครับ
จ้ะ เกิดมาจริงจ้ะ เรื่องจริงจ้ะ ถามยายดูอีกอย่างนั้น
ยายเห็นไหม เห็นธูปหมุนไหม
จ้า เห็นจ้า เห็นจ้า เห็นจริงเลยจ้า เห็นในตา
จะว่าลมก็ไม่ใช่เนาะ
จ้า ไม่ใช่
เหมือนมีใครจับให้หมุน
ไม่มีใครจับ
ยายว่าคิดว่ายาย
ฉันก็นั่งตรงนี้แหละเนาะ นั่งตรงนี้แหละ เห็นตัวจริงเลย
เหมือนพลิกไปทางนู้น
จ้า ทีเนาะ มันพลิกไปจ้า
เห็น 532 กับ 537 ปี
อ๋อ 2 กับ 537
ยายเลยว่า 537 เลยหมุน ธูปมันหมุนเลยเนาะ ธูปมันหมุนเลย
หมุนให้เห็นได้ชัดเนาะคุณแม่
จ้า โอ้ เป็นอะไรแบบนี้ จ้า เห็นใน เห็นในต้นแล้วเลยให้จุดธูปอีกจ้ะ
ในต้นคุณแม่เห็นอะไรนะ
เห็นในต้นเห็น 52 กับ 232
โอ้ มาตรงกับธูปเลย
จ้า จ้า เลยแม่ภาวนาจุดธูปว่า ถ้าเลขออกจริงขอให้เห็นเหมือนที่ในต้นเนอะ ปู่ย่าตายาย เลยแม่มานั่งเฝ้าดูธูปนะ มานั่งรอ เลยเห็นเลข เขาว่า 537 คนนู้นก็ว่านี่ คนนู้น เลยธูปมันหมุนเลย ไม่ได้หมุนแค่รอบเดียว หมุนสองครั้ง เลยแม่ตะโกนให้แอดดู ช่วยดูแม่ว่าเป็นอะไรแบบนี้ เป็นอะไรแบบนี้
ผมจะว่าลมหมุนก็ไม่ใช่เนาะคุณแม่
เลย
ถ้าเกิดลมหมุนไปก็อันนั้นแหละ มันก็
แตกเนาะ
เสียบในดินเนาะ
อันนี้เหมือนเขาหันมาให้กล้องเลยนะ
เหมือนหันเลย เหมือนหันจ้ะ ถ้ารถก็เหมือนหมุนพวงมาลัย
หมุนพวงมาลัย
จ้ะ ถ้ารถนะจ้ะ เห็นจะๆ เลย เห็นจริงๆ เลยอ่ะ
เราเลขเยปุ้นน้องเดิมตังอ้อ
ឃើញច្បាស់ចេញចេញ ដាក់ថ្មីឡើងក៏ឃើញច្រើន
ទៅកូនចៅតាយាយ អូ តាយាទៅ
មើល 52 នៅក្បចាក់មែ។